นายวัฒนาพรประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสมุทรสาครได้มีการออกหนังสือเรื่องแนวทางลอยกระทงแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปยังทุกอำเภอทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมกันสร้างค่านิยมสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยแบบมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมลดการก่อขยะและใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าโดยการส่งเสริมและรณรงค์ให้ประชาชนลอยกระทงควบคู่กับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมตามแนวทางลอยกระทงแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้แก่กระทงเดียวลอยร่วมกันเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดใช้กระทงขนาดเล็กตกแต่งพอประมาณเลือกใช้วัสดุธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อยสลายได้ง่ายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช้วัสดุประเภทเดียวกันทั้งกระทงงดการใช้วัสดุพลาสติกและโฟมงดการใช้ลวดแม็กตะปูหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ยากหรืออาจส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำเช่นวัสดุกระดาษที่ใช้เวลาย่อยสลายประมาณ สองถึงห้า เดือนวัสดุพวกแป้งและขนมปังแม้ว่าจะย่อยสลายเร็วแต่หากแหล่งน้ำไม่มีปลาหรือมีไม่มากพอที่จะกินขนมปังจนหมดก็อาจจะทำให้แหล่งน้ำเน่าเสียได้เลือกลอยกระทงในสถานที่ที่ทางการจัดเตรียมไว้ที่เป็นแหล่งน้ำปิดรณรงค์ลอยกระทงน้ำแข็งที่สามารถช่วยลดขยะและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะส่วนที่ใดที่มีการลอยกระทงในแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นพื้นที่เปิดก็ให้ทำทุ่นดักกระทงเพื่อให้เจ้าหน้าที่สะดวกในการเก็บกระทงเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกต้องป้องกันกระทงลอยออกไปไกลจนสร้างปัญหากับแหล่งน้ำและท้องทะเลอีกทั้งยังสามารถใช้วิธีลอยกระทงแบบออนไลน์เพื่อลดการเดินทางลดการปล่อยมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยซึ่งแนวทางดังกล่าวนั้นก็เพื่อเป็นการช่วยกันลดขยะโดยในแต่ละปีจะมีขยะกระทงเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากและบางส่วนไม่สามารถจัดเก็บไปกำจัดได้ส่งผลให้ขยะกระทงตกค้างในลำคลองและไหลไปสู่ท้องทะเลสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ